บางคนไม่ได้แต่งงานกับคนต่างชาติไม่ได้ถ้าแต่งงานกับคนต่างชาติตัดพ่อตัดแม่ตัดลูกถามว่าคุณรักตัวเองหรือรักลูก ลูกเขารักคนเนี้ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ธรรมะจำไว้นะลูกไม่ใช่ของเรา เพราะเราไม่เคยคิดเลยว่าเราเป็นของพ่อแม่จริงไหม พ่อแม่เนี่ยคิดว่าเราเป็นของท่าน แต่ท่านไม่เคยคิดเป็นของปู่ย่าเลย และไอ้ลูกเราเนี่ยมันจะไม่เคยคิดว่าของเราหรอกมันจะคอยคิดแต่ว่าลูกมันเป็นของมันเพราะว่าเราถูกโปรแกรมให้โง่ไง โอเคไหมตกลงพวกเราถ้าเข้าใจตรงนี้เราจะไม่หลงทางละ กลับไปทำหน้าที่พ่อหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด ใครมีพี่มีน้อง ฟังดีๆพี่น้องไม่ควรทะเลาะกันถ้าน้องไม่จองหอง และพี่ไม่เห็นแก่ตัว นั้นบ้านไหนถ้ามาฟังตรงนี้แล้วทะเลาะกันอยู่เอาสูตรไปแก้ได้เลย 75% พี่กับน้องจะปรองดองกันถ้าน้องไหว้พี่และพี่ให้น้องจริงไหม ถ้าน้องเจอพี่แล้วยกมือไหว้พี่ได้แล้วก็เดี๋ยวก็คุยกันรู้เรื่อง ถ้าพี่เจอน้องแล้วเสียสละอะไรไม่อยากให้น้องมันเป็นน้องคลานตามเราออกมานี่หว่าใช่ไหมเราพอมีอะไรจุนเจือไม่เดือดร้อนมากก็ช่วยน้องไปเถอะ ถ้าน้องไหว้พี่และพี่ให้น้องได้รับประกันได้เลยว่าครอบครัวปรองดอง ใครที่มีครอบครัวแล้วบังเอิญโชคไม่ดีไปเลือกไอ้คนอัปรีมาเป็นคู่ครอง และตอนนี้มันต้องจากชีวิตเราไปทั้งๆเราดีขนาดนี้ตัดหางปล่อยวัดเลยนะ มันโง่เองใช่ไหม เราดีขนาดนี้ มันยังทิ้งเราไปได้แสดงว่าวาสนามันไม่ถึงเรา เพราะฉะนั้น ตัดไปเลยอย่าไปอีนางขังขอบอะไรใหญ่ดีนะกว่าสองคนที่เจอกันแล้วอยากจะมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมันต้องทำกันมากี่ชาติรู้ไหม ถ้าชาติที่แล้วเคยสัมพันธ์กันแล้วทะเลาะกันอยู่แล้วตายจากกันไปชาตินี้พอเจอก็อยากจะสัมพันธ์กันแล้วทะเลาะกันต่อ แล้วถ้าเราไม่ตัดวิบากชาตินี้เดี๋ยวก็ไปเจอกัน อันถ้าเขาจากเราไปแล้ววันนี้ตัดวิบากด้วยกุศลกรรมและปัญญา โอเคไหมกุศลกรรมก็คืออย่าไปรื้อฟื้นอย่าไปผูกพยาบาทอย่าไปอะไรทั้งสิ้นอย่าไปทำอะไรเลวร้ายกับเขาต่อเลยตัดให้ขาดเลยเพราะเขาจากออกจากชีวิตเราไปแล้วตัดให้ขาด แล้วปัญญาก็คืออย่ายึดว่าเขาต้องเป็นของเราตลอดไปโอเคไหมไม่มีอะไรเป็นตัวของตัวที่แท้จริงหรอก ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลยเขาจะเป็นของเราได้ยังไงวะ อันถ้ามีกุศลกรรมและปัญญาปั๊บตัดขาด ชีวิต อิสรภาพเกิดไหม เอาละ แต่ถ้ามันยังวนเวียนอยู่กับชีวิตเราจนถึงวันนี้นะ มันยังไม่หลุดไปไหนเต็มที่แล้วก็ ให้กลับไปทนอยู่กับมันต่อ โอเคนะ ถ้ายังอยู่กับเรานะ กลับไปทนต่อเพราะไม่ใช่ง่ายนะที่คนสองคนจะโง่แก้ผ้านอนด้วยกันนานขนาดนี้จริงไหมบางทีก็เบื่อเหมือนกันนึงไหม แต่ถ้ามันอยู่ทนมาถึงวันนี้แล้ว กลับไปทนต่อ เอาใจกันนิดเดียวไม่ยากผมให้สูตรปรองดองไหม สุภาพบุรุษครับเอาใจแฟนไม่ยากเลยผู้หญิงต้องการสองข้อคือน้ำใจกับให้เกียรติ แล้วน้ำใจไม่ต้องของแพงนะ3 เดือนซื้อก๋วยเตี๋ยวฝาดขอก็ยังดี เอาจริงๆน้อยจังดีกว่าไม่ฝากไหมวะ ใช่ไหม ถูกต้องไหมอย่างน้อยเขายังคิดถึงเราบ้าง3 เดือนหน แต่ จำไว้นะใครไม่เคยซื้อของฝากแฟนฟังวันนี้บอกเฮ้ยหมอพูดเข้าท่าแล้วไม่เคยนึกถึงข้อนี้เลยใช่ไหม ถ้าจะซื้อแล้วไม่เคยซื้อมาก่อนขอเตือนด้วยความหวังดีถ้าไม่เคยซื้อมาก่อนซื้อครั้งแรกอย่าซื้อเยอะ โอเคไหมถ้าซื้อเยอะมันจะตกใจมาไม้ไหนว่าเดี๋ยวจะทะเลาะกันต่อระแวงเพราะนั้นหนึ่งมีน้ำใจสองให้เกียรติ แฟนทำอะไรเก่งทำอร่อยชมต่อหน้าเขา แล้วบางที มีโอกาสให้เขารู้ว่าเขามีความหมายต่อชีวิตเรานะ ที่เสื้อเราเรียบทุกวันนี้เขาช่วยไหมใช่ไหม แล้วเพื่อนคนอื่นเนี่ยเสื้อยับแล้วแถมเหม็นหืนหืนด้วยเสื้อพี่เนี่ยสะอาดทุกวันเนี่ยเพราะน้องนะเนี่ยเห็นไหม นี่ก็คือมีน้ำใจกับให้เกียรติพอไหมคะแค่นี้พอไหมพอแล้วไม่พอตัวใครตัวมันแล้ววะ ผมบอกความลับผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายต้องการสองข้อเหมือนกันคือหนึ่งต้องการการให้เกียรติและสองต้องการพูดกันด้วยเหตุผล มีไหมครอบครัวที่ผู้หญิงเก่งกว่าฉลาดกว่าผู้ชายมีไหม ใครที่รู้ตัวว่าเก่งกว่าฉลาดกว่าต้องแกล้งโง่ให้เป็นบางครั้ง อย่าข่มผู้ชายตลอดผู้ชายมีสันดานอย่างหนึ่งไม่ชอบถูกข่มถ้าเราไปข่มเขาบ่อยๆเขาจะไปแอบหาคนอื่นที่โง่กว่าข่ม ฉะนั้นผู้หญิงที่ฉลาดต้องเฉลียวเฉลียวไงครับพิจารณาแล้วเห็นว่าเรื่องอะไรสำคัญสำคัญตัดสินใจไปเลยไม่ต้องปรึกษาเพราะงี่เง่าจริงไหม แต่ถ้าเห็นว่าเรื่องอะไรกระจอกกระจอกหน่อยปล่อยผู้ชายตัดสินใจบ้างได้ไหม เช่นเรื่องสั่งอาหารเป็นต้นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องเล็กนิดเดียวสั่งอาหารให้ผู้ชายสั่งมั่งจะได้ภูมิใจครับทุกวันเมียกูสั่งกูวันนี้กูได้สั่งอาหารเพราะฉะนั้น มีน้ำใจ ให้เกียรติและพูดกันด้วยเหตุผล สุภาพสตรีครับฟังดีๆนะครับผมว่าสุภาพบุรุษทุกคนเห็นด้วยกับผมยกมือท่วมหัว กราบขอร้องนะครับเวลาโมโหขึ้นมาเรื่องเก่าอย่ามาด่าใหม่ได้ไหม แล้วกันจบกันผู้ชายเกลียดที่สุดคือการฟื้นฝอยหาตะเข็บและอย่าจำให้มันแม่นนัก ทำผิดเมื่อ4 เดือนแล้วโมโหกลับมาด่าใหม่แล้วด่าเป็นชุดเหมือนเก่าขอร้องว่าอย่าขี้บ่นและที่พอๆกับขี้บ่นก็คืออย่าขี้งอนนะวะ สาวงอนนะพอดูได้หรอกแกงอนระเบื่อชิบหายเหมือนกันเลย ฉะนั้นมีน้ำใจให้เกียรติผู้ก็ได้เหตุผลถามจริงๆเถอะชีวิตจะราบรื่นไหม เราไม่ต้องเพิ่มเงินแม้แต่บาทเดียวถ้ากลับไปแล้วพบแต่ความเอื้ออาทรกันในบ้านนะเห็นไหมเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะแต่เรามีหัวใจให้กันเท่านั้นเองซึ่งทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนรู้แต่ทำไมไม่ทำเดี๋ยวจะรู้แล้วถ้ารู้แล้วเราจะรีบทำเลยเอาล่ะ ตกลงถ้าใครเข้าใจอนิจจังทุกขังจะประมาทต่อไปไหมครับ จะไม่ประมาทแล้วจะรีบกลับไปทำดีที่สุดกับคนที่เรารักนะ ทำหน้าที่พ่อแม่ทำหน้าที่พี่น้องทำหน้าที่สามีภรรยา แล้วใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่กินอะไรอร่อยใช้อะไรดีรีบกลับไปซื้อให้ท่านได้กินได้ใช้เสีย อย่ารอจนทำสังฆทานถึงไม่ถึงผมไม่รับประกัน โอเคไหม แล้วเกิดเป็นคนชาติหนึ่งเราเลือกเกิดเป็นลูกใครได้ไหม ไม่ได้คนขี้เมาเป็นพ่อคนได้คนที่ค้ายาเสพติดแล้วถูกจับเข้าคุกก็เป็นแม่คนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เกิดเป็นคนชาติหนึ่งยกให้สองท่านคือพ่อกับแม่ไม่ว่าท่านจะเป็นยังไง โอเคไหมครับ แล้วเมื่อไหร่มีครอบครัวแล้วยกเพิ่มอีกสองท่านคือพ่อกับแม่แฟนเรา ถึงแม้ไอ้แม่ผัวคนนี้มันจะเลวกับเราขนาดไหนก็ต้องยกให้ท่านโอเคไหม แล้วชีวิตเราก็จะพบคำตอบที่เป็นมงคล เอาละ พอเราเข้าใจอนิจจังทุกขังปั๊บ เราไม่ประมาทใช่ไหม เราทำดีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับวันดีคืนดีเราจะเห็นอนัตตาพรวดขึ้นมา ในเมื่อทุกอย่างไม่เที่ยงเพราะมันทนสภาพเดิมไม่ได้มันจึง ไม่ได้มีตัวตนเป็นของตัวเองที่แท้จริงอัตตาแปลว่าตัวตนอนัตตาแปลว่าความมิได้มีตัวตนเป็นของตัวเองที่แท้จริง ที่ยืนอยู่นี่ใครครับ7 ปีที่แล้วผอ.โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศเก๋ไหมครับแต่ขณะนี้เป็นข้าราชการบำนาญ พูดใส่ไมค์เมื่อไหร่จะกลายเป็นวิทยากรแต่อย่าล้มไปชักให้ผมเห็นนะ ถ้าผมแหงนคอจับชีพจรท่านเมื่อไหร่ผมจะกลายเป็นหมอทันที เห็นไหมแล้วเคยได้ข่าวว่าหมออายุ59ปั๊มคนไข้ปั๊มไปปั๊มมาไปพร้อมคนไข้มีไหม จากหมอเป็นคนไข้ได้ไหมเป็นศพได้ไหมมีตัวตนแท้ๆไหมไม่มีแต่ที่วันนี้ที่เราทุกข์เพราะเราติดยึดในความเป็นตัวกูและของกูทำไมเราต้องติดยึดในความเป็นตัวกูและของกู เพราะธรรมชาติกลัวว่าโลกนี้จะร้างซึ่งมนุษย์เดี๋ยวเราหลุดเข้ากระแสปณิพานไม่เวียนว่ายในวัฏสงสารเห็นไหมฮะ เขาจึงให้เรา หลงติดเวียนว่ายในความติดยึดในความเป็นตัวกูของกูเพื่อจะได้ก้มหน้าก้มตาผลิตลูกกูและหลานกูสืบทอดต่อไป ตกลงใครเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ปัญญาเกิดเลย ปัญญาแห่งการเข้าถึงไตรลักษณ์เกิด มันไปลบ ความมืดบอดแห่งความติดยึดออกจากจิตได้ไหม เห็นไหมมันคิดจิตใสอยู่ดีๆพอโดนอวิชชาหรือความติดยึดครอบงำมันขุ่นใช่ไหม แต่พอเราใส่ปัญญาเข้าไปในจิตเมื่อกี้บอกแล้วชาวพุทธละชั่วทำดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เบิกบาน ด้วยปัญญา แห่ง การเข้าถึงไตรลักษณ์ พอเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันความจริงตัวกูไม่ได้มีแต่พอเผลอมันเป็นผีมาจนได้พอหายเผลอตัวกูก็หายไปละตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดีใครเป็นคนรจนากลอนอันยิ่งใหญ่บทนี้ครับ ยกมือครับ ได้รางวัลไปแล้วท่านพุทธทาสตกลงพอจิตขุ่นอยู่ พอเรา มีปัญญาแห่งการเข้าถึงไตรลักษณ์บังเกิดขึ้นมา ความมืดบอดอยู่ไม่ได้หรอก ความมืดกับความสว่างอยู่ด้วยกันไม่ได้ห้องมืดๆอยู่ ถ้าเราใส่แสงสว่างเข้าไปความมืดกระโดดออกเห็นไหมหันกิเลสจะกระโดดออกจากจิตไปเมื่อเราใส่ปัญญาเข้าไป ตกลงเห็นไหมศาสนาพุทธเน้นเรื่องอะไรครับผม ปัญญา ศาสนาพุทธเน้นเรื่องปัญญาแต่ทำไมคนพุทธส่วนหนึ่งยังไหว้วัวห้าขาแล้วหาเณรแอร์อยู่ ศาสนาคริสต์เน้นเรื่องอะไรครับผม ความรัก ความรักได้อีกแล้วสองท่านเลย พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสละพระชนชีพบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้มวลมนุษย์แล้วสอนให้อภัยแม้กระทั่งศัตรูแต่ทำไมคนคริสต์ส่วนหนึ่งยังเหยียดผิวและกระหายสงครามกันอยู่ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งอะไรครับผม ใครยังไม่ได้ยกมือว่ายกได้รางวัลยังคะ ยกได้แล้วเอาใครยังไม่ได้เร็ว แทงอะไรคะ สันติสุขครับ มุสลิมเราพบกันเราทักกันได้คำว่าอัสลามมุอะลัยกุมก็คือขอให้สันติสุขเกิดแก่ท่านและท่านก็ตอบผมว่าก็ขอให้สันติสุขเกิดแก่ท่านเช่นกัน แต่ทำไมคนมุสลิมบางคนยังฆ่าคนที่ไม่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน ที่เกิดปัญหาทั้ง3ข้อของทุกศาสนาเพราะว่าเราเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของแต่ละศาสนาทำไมเข้าไม่ถึงแก่น เพราะเราถูกโปรแกรมให้ไม่ค่อยฉลาดวงเล็บโง่หน่อยๆท่านที่นั่งอยู่เนี่ยรู้ตัวไหมว่า โง่หน่อยๆรู้ตัวไหม กลัวมันจะมากกว่าหน่อยๆก็ยังดีว่าที่ยังรู้ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โง่เราไม่มาเข้าคอร์สนี้หรอก เอาจริงๆแล้วถ้าผมไม่โง่ผมก็ไม่มาบรรยายคอร์สนี้หรอกเพราะถ้าเราฉลาดสุดๆเราจะพากันเดินเข้าสู่กระแสพระนิพพานกันหมดเลย ใครโปรแกรมและโปรแกรมทำไมเดี๋ยวรู้ครับผมเอาละ ถ้าข้อแรกเข้าถึงจะนำไปสู่ข้อ2ก็คือเกิดความปรองดองระหว่างศาสนา ใครเคยทราบมาก่อนว่าศาสนายูดาห์คริสต์อิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันครับผม หนึ่งท่านนั้นนั่นเอง นั้นผมขออนุญาตใช้เวลา6 นาทีครึ่งเล่าประวัติศาสนาได้ไหมฮะ ยิวคริสต์อิสลามเนี่ยศาสนาที่เกิดก่อนก็คือศาสนายูดาห์หรือยิว มีจารึกเป็นภาษาฮิบรูชัดเจน 3,400 กว่าปีที่แล้ว จารึกไว้ว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งแต่ที่สร้างมนุษย์เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่รู้จักพระเจ้า พระเจ้าจึงต้องสร้างมนุษย์ให้มีความรู้สึกนึกคิดที่มีส่วนคล้ายคลึงกับพระองค์ที่สุดเพื่อเป็นพยานให้รู้ว่ามีพระเจ้า มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อให้รู้จักศรัทธาและภักดีต่อพระเป็นเจ้าแต่ทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้เรามีแต่ความสุขในโลกนี้ล่ะทำไมเราต้องสุขบนทุกข์อยู่ คัมภีร์ยิวเขียนไว้ชัดเพราะบังเอิญตอนสร้างโลกใหม่ๆบรรพบุรุษของเราทำผิดพระบัญญัติ เราจึงต้องอาบเหงื่อต่างน้ำโลกนี้จึงกลายเป็นโลกทดลองใจอีกชั้นหนึ่งที่พระเจ้าจะประทานความสุขนิรันดรให้เรา เราต้องทำ3ข้อเพื่อพิสูจน์ในโลกนี้ก็คือต้องศรัทธาในพระเจ้าอย่างเที่ยงแท้ละชั่วและทำดี ถ้าทำครบ3ข้อนี้พระเจ้าจะประทานความสุขนิรันดรให้เมื่อวันพิพากษาครั้งสุดท้ายหรือที่ฝรั่งเรียกว่า the last judgment day มาถึงเมื่อไหร่ไม่มีคนรู้นะแต่ยิวเชื่อว่ามีวันที่พระเจ้าสร้างโลกก็จะมีวันที่พระเจ้าชำระ ล้างโลก พุทธเชื่อว่ามีพุทธกาลเกิดขึ้นมาจะมีการสิ้นสุดพุทธกาลไหม แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปอีก 2,000 กว่าปีก็จะเป็นพระศรีอาริยเมตไตรเห็นไหมทุกศาสนาเชื่อเรื่องการเกิดการดับของกลับกัน ตกลงคนยิวต้องศรัทธาในพระเจ้าละชั่วทำดีแต่ในคัมภีร์ยิวมีพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าก่อนวันพิพากษาครั้งสุดท้ายมาถึง พระเจ้าจะทรงผู้แทนพระองค์มาไถ่บาปให้มนุษย์ยิวก็รอสิครับ รอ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 จนกระทั่ง 2,006 ปี พระกุมารเยซูประสูติมาในตระกูลยิวพอเจริญพระชนขึ้นมาก็ประกาศพระองค์เป็น ผู้แทนพระเป็นเจ้าเป็นพระบุตรพระเป็นเจ้ามาไถ่บาปให้มนุษย์คนยิวส่วนหนึ่งเชื่อก็ ภักดีต่อพระเยซูส่วนที่ไม่เชื่อก็สมคบกับโรมันจับพระเยซูคริสต์เจ้าตรึงกางเขนผมเล่าอย่างย่อที่สุดหลังคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์ คนยิวที่เชื่อพระเยซูก็เลยกลายเป็นยิวนอกคอกต้องไปรวมตั้งเป็นศาสนาคริสต์ คนยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ยังเป็นยิวอยู่ตกลงพระเจ้าของคนคริสต์กับคนยิวพระองค์เดียวกันไหม พระองค์เดียวกันอีก520 ปีถัดมาตะวันออกกลางระส่ำระสายมากคนมีเอาเปรียบคนจนคนแข็งแรงเอาเปรียบคนอ่อนแอ มหาบุรุษอีกพระองค์หนึ่งก็บังเกิดขึ้นมา